สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับกับสูตรเลขบนนะครับที่จะลงให้ดูในงวดนี้นะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ ก็จะมีหลักสิบนะครับสองสูตรเทียบชน เทียบชนกันแล้วก็ชนกันที่ตัวเดียวนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยก็สองสูตรเทียบชน เทียบชนกันแล้วก็ชนกันที่ตัวเดียวนะครับจับคู่ชุดก็ชุดเดียวนะครับ สองตัวบนนะครับจะมาไม่มานะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนก่อนนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก แปดหกสามนะครับงวดแรกนี่ชนกันที่หกกับเก้า ตัวที่เข้ามาคือเลขหกนะครับหลักสิบบน ก็ต่อมาชนกันที่เจ็ดกับศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์นะครับหลักสิบบน ชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับออกเจ็ดเจ็ดเก้าหลักสิบบนนะครับเลขเจ็ด ชนกันที่เลขศูนย์กับเลขสามนะครับออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เลขศูนย์นะครับเข้ามา ชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออกสามเจ็ดเจ็ด หลักสิบคือเลขเจ็ด ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออกแปดเก้าสี่ เลขเก้านะครับหลักสิบบน อันนี้เป็นสถิติของทั้งสองสูตรนะครับเรามาดูสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรนี้เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับ วันแรกนะครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหกเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสี่ตัวหก เก้า สอง ห้า กับผลรางวัลที่ออกแปดหกสามนะครับเลขหกนะครับเข้ามา หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับออกสองศูนย์เก้า แปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับออกเจ็ดเจ็ดเก้า สี่เจ็ดศูนย์สามออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ แปดหนึ่งสี่เจ็ดออกสามเจ็ดเจ็ด สามหกเก้าสอง กับรางวัลที่ออกแปดเก้าสี่นะครับเลขเก้าเข้ามา หลักสิบบนนะครับอันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกัน ของงวดนี้ศูนย์บวกหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับศูนย์ สามหก สิบหก มีนาคมหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา ในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองมาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งแล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองเหมือนกัน สูตรที่สองนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับสูตรนี้ งวดแรกหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดลบหนึ่งนะครับเหลือหก หกบวกสามได้เก้าสูตรนี้สามตัวนะครับเจ็ดหกเก้า กับรางวัลที่ออกแปดหกสามนะครับเลขหกเข้ามา บวกกันแล้วนะครับแปดเจ็ดศูนย์นะครับเลขศูนย์เข้ามา เจ็ดหกเก้านะครับเลขเจ็ดเข้ามา หนึ่งศูนย์สามนะครับออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขศูนย์เข้ามา บวกกันแล้วได้สิบเจ็ด เจ็ดหกเก้ากับรางวัลที่ออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามา ของงวดที่ผ่านมาแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าเป็นยี่สิบเก้า ตัวแรกลบหนึ่งเหลือแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับ แปดเก้าแปดหนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออกเก้าสี่นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิตินะครับเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ ของงวดนี้นะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดเป็นสามสิบสามนะครับได้เลขสาม ตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือสอง สองตัวนี้บวกสาม ได้ห้า สิบหก มีนาคมหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบของ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเอาสองสูตรมาเทียบชนกันนะครับวันนี้ ตัวเดียวที่ชนก็คือเลขสาม เลขสองเลขห้าไม่มีนะครับ ชนกันที่เลขสามนะครับตัวเดียว สามตัวเดียวเพียวๆจะมาไหมสิบหก มีนาคมหกแปดนะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เรามาดูสูตรหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยสถิติเข้ากันนะครับสูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออกแปดหกสาม เทียบชนกันงวดแรกชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับ เลขสามนะครับหลักหน่วยบน ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับออกสองศูนย์เก้า ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับออกเจ็ดเจ็ดเก้า ชนกันที่เลขศูนย์กับเลขเก้านะครับออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ชนกันที่เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับออกสามเจ็ดเจ็ด ชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับออกแปดเก้าสี่ อันนี้สถิติของทางสองสูตรเทียบชนกัน เรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับงวดแรก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกอีกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกอีกเป็นยี่สิบสี่ ได้เลขสี่สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสี่ตัวสี่เจ็ดศูนย์สาม กับรางวัลที่ออก หกสามนะครับหลักหน่วยบนนะครับเลขสาม บวกกันแล้วได้ยี่สิบนะครับศูนย์ สาม หก เก้ากับรางวัลที่ออกสองศูนย์เก้า หลักหน่วยบนนะครับเลขเก้า บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับหกเก้าสองห้ากับรางวัลที่ออก เจ็ดเจ็ดเก้านะครับเลขเก้าเข้ามา กันแล้วได้สิบ ศูนย์ สาม หก เก้ากับรางวัลที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเลขศูนย์เข้ามา บวกกันแล้วได้สิบเจ็ด เจ็ดศูนย์สามหกนะครับเลขเจ็ดเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบแปดนะครับแปด หนึ่ง สี่ เจ็ดกับรางวัลที่ออกแปด เก้า สี่นะครับเลขสี่เข้ามา ของงวดนี้ บวกกันแล้วได้สิบสอง เพิ่มไปทีละสามแต้ม ห้า แปด หนึ่ง สิบหก มีนาคมหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหมื่นบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเหมือนกัน เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับ สูตรนี้เป็นตัวเลขสามตัว หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มสามตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม กับรางวัลที่ออกแปด หก สามนะครับเลขสามเข้ามา บวกกันแล้วได้เจ็ดนะครับเจ็ด แปด เก้ากับรางวัลที่ออกสอง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออกเจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ บวกกันแล้วได้สิบห้า ห้า หก เจ็ดนะครับกับรางวัลที่ออกสาม เจ็ด เจ็ด เลขเจ็ดนะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบสองนะครับสอง สาม สี่กับรางวัลที่ออกแปด เก้า สี่นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขสี่นะครับอันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับเข้ามาก็หกงวดนะครับสถิติที่ผ่านมา ปัจจุบันนะครับงวดนี้นะครับที่เราจะมาดูกัน แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า ได้เลขห้า เพิ่มไปนะครับ หก เจ็ด สิบหก มีนาคมหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยล่าง มาบวกด้วยหลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับก็คือเลขห้า เลขหกเลขเจ็ดไม่มีนะครับ หลักสิบ ชนกันที่ เลขสาม ตัวเดียวนะครับ หลักหน่วยชนกันที่เลขห้า หลักสิบเลขสาม หลักหน่วยเลขห้า จับคู่ สามห้าชุดเดียวจะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปนะครับเป็นคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดสรุปล่างก่อนนะครับ ส่วนสรุปบนก็มาว่ากันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่ในชุดสรุปล่างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ